แม่บ้านเนี่ยมาทำเป็นรถแข่ง ที่สุดแล้วมันก็เลยเกิดผู้ที่ไอเดียกลายมาเป็น segment ใหม่ คือรถจักรยานยนต์สปอร์ตครอบครัว หรือว่า Sport Underbone นั่นเองนะครับผม ทีนี้ย้อนกลับมาในเรื่องการตลาดการสู้รบของแบรนด์มอเตอร์ไซค์ต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทย แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าในระดับโลกชื่อแบรนด์มอเตอร์ไซค์แรก
ได้ปะได้ทุกคนเรียนว่าอ่า
ๆที่หลายๆคนคงนึกถึงคงหนีไม่พ้น Honda อย่างแน่นอน
บ่มีเปาะ ถ้าใส่สุดน่ะอ่า
อย่างไรก็ตาม
โอ้มันคือเปาะว่ะ
พวกเขาเคยประสบปัญหาในเรื่องยอดขายมาแล้วในอดีตย้อนกลับไปในยุคประมาณ
ข่อยไป เอาอัน โอ้คนเคยขาหักมาใส่
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ แบรนด์ Honda เนี่ยถือว่าเป็นมวยรองคู่แข่งจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติด้วยกันเองนั่นแหละ
โอ้ ย กูเฮ็ดไว้แล้ววะนะนั่นน่ะ อลิเซ่ ลิเซ่
โดนทั้งยามาฮ่าโดนทั้งซูซูกิลูบคมในเรื่องยอดขายและภาพลักษณ์ของแบรนด์ แน่นอนว่าเมื่อทุกๆอย่างมันไม่เป็นไปอย่างที่คิดมันก็ต้องมีการปรับแก้เกมในตอนนั้นเนี่ยในตอนที่ Honda ประสบปัญหา
กูว่าพ่อใหญ่ขาขาดวะ อยู่โรงพยาบาล แม่นแม่น
แบรนด์ อย่างยามาฮ่าและซูซูกิเนี่ยกำลังได้รับความนิยมจากคนรักรถผู้ใช้งานมอเตอร์ไซค์ชาวไทย ส่วนหนึ่งมันมาจากว่าพวกเขาผลิตรถจักรยานยนต์สปอร์ตครอบครัว หรือว่า Sport Underbone ออกสู่ท้องตลาด อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ รถจักรยานยนต์สปอร์ตครอบครัวหรือว่า
อะไรวิธีแต่งแล้วบอกนะค่อยๆแต่งไปอ่า
Sport Underbone เนี่ยมันมีอีกฉายาหนึ่งว่ารถกระเทย ซึ่งรถกระเทยเนี่ยมันก็สื่อความหมายได้ดีนะผมขออภัยที่มันอาจบางทีคำมันอาจจะสุ่มเสี่ยงเรื่องเพศไปหน่อยในยุคสมัยนี้
ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว ต้องสร้าง ต้องสร้างเก่งอีหลีเด้อ
แต่ว่ารถกระเทยเนี่ยมันก็สื่อถึงความครึ่งควบลูกของรถจักรยานประเภทนี้คือจะสปอร์ตมันก็ไม่ถึงกับสปอร์ตเสียทีเดียว
แต่แต่งนิดๆหน่อยๆครับมีมัด เอ อ
แต่จะเป็นรถครอบครัวมันก็ไม่ค่อยจะใช่สักเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตครอบครัวรุ่นแรกในไทย
โอ้ครับแบบแบบระบบขาด ขับระบบขาดลูก ขับ ระบบขาดแผ่นขาด ขับระบบแผ่นขาดอ่าภาษารู้จักอยู่อ่านะ
ถ้าย้อนกลับไปในอดีตไม่แน่ใจว่าจะเป็นรุ่นแรกของโลกหรือเปล่า ก็คือ Yamaha Bell แปดสิบเปิดตัวใน
อ่า ตัวที่ภาษาจับไว้นะอ่า
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดรุ่นดังกล่าวเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวทำให้
อ่าล่ะออกมาเลยนะถึกแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะได้ออกข้อสอบ
Yamaha เนี่ยครองตลาดมอเตอร์ไซค์สปอร์ตครอบครัวเนี่ยหกปีเต็ม จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซูซูกิค่ายที่เรารู้จักกันดี และมักจะแซวกันในนามค่ายคนบ้า ค่ายคนบ้าเอาเขาบ้างครับ เปิดตัว Suzuki Sprinter หนึ่งร้อย การเปิดตัว Suzuki Sprinter หนึ่งร้อย เนี่ยถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งของทาง Suzuki เพราะว่า Suzuki ตั้งราคาไว้สูงกว่า Yamaha Bell ตามสไตล์แก๊งคนบ้าเดี้ยๆอย่างไรก็ตามจุดขายของ Suzuki Sprinter คือเครื่องยนต์ที่แรงกว่าชาวบ้านชาวช่อง เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยซีซี ส่วน Yamaha Bell แปดสิบซีซี เท่านั้นเอง และนั่นทำให้ Suzuki ที่ตัวเองกลายเป็นราชารถสปอร์ตครอบครัวหรือรถกระเทยได้ในที่สุด แต่อย่างไรก็ตามขณะที่สองค่ายกำลังสู้รบปรบมือแย่งความเป็นผู้นำนั่นเอง ทาง Honda ที่ยัง นั่งทำตาปริบๆในตอนนั้นก็เกิดผู้ที่ไอเดียกับเขาเช่นกัน ในในที่สุดแล้วมันก็ต้องลงมาแข่งขัน ถ้าเกิด Honda เอาจริง มันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับที่จะเอาชนะในสมรภูมิแบบนี้ ที่สุดแล้วในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบเจ็ด หลังจาก Suzuki Sprinter เปิดตัวไม่กี่เดือน Honda ก็ส่งมอเตอร์ไซค์สปอร์ตครอบครัวลงมาทำการตลาดกับเขาบ้าง โดยรุ่นแรกก็คือ Honda Nova S ออกวางขายพร้อมกับสโลแกนที่ว่าเผ็ดเด็ดขาดสื่อถึงความเร่าร้อนและรวดเร็วที่ทิ้งห่างคู่ต่อสู้
เออถึงแล้วเราบอกเราสมองกดแล้ว ไง ปวดอยู่นะปวดจะฟ้า
จะว่าไปมันก็ไม่เกินจริงแม้แต่น้อยเลยนะ เพราะว่า Honda Nova S เกทับคู่แข่งครับ ด้วยเครื่องยนต์ สอง จังหวะ หนึ่งร้อยห้า ซีซี แค่ ห้า ซีซี ก็ส่งผลต่อความคิดของคนซื้อแล้วนะครับผม เพราะว่าภาพจำก็คือยิ่ง ซีซี เยอะยิ่งแรงกว่า มันก็เลยทำให้ Honda Nova S เนี่ยทำยอดขายแซง Suzuki Sprinter ซึ่งใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อย ซีซี เนี่ยและครองอันดับหนึ่งมาเป็นเวลาหลายเดือนได้สำเร็จกลายเป็นเจ้าตลาดรถสปอร์ตครอบครัวหรือรถกระเทยคนใหม่ และความสำเร็จของ Honda Nova S รวมถึงมอเตอร์ไซค์ครอบครัวอย่าง Honda Dream ซึ่งหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี โดยเฉพาะกับหนึ่งตัวตำนานอย่าง Dream ครุสภา ที่จุดเริ่มต้นเนี่ยออกมาเป็นรถราคาประหยัดสำหรับคุณครูอาจารย์โดยเฉพาะ มันก็เลยทำให้ Honda เนี่ยแซงขึ้นเป็นเจ้าตลาดมอเตอร์ไซค์ในภาพรวมของหมดของประเทศไทยเลยทีเดียว พวกเขา ครองอันดับหนึ่งของตลาดมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยนะครับ
เดี๋ยวใจเย็น
ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จนถึงปัจจุบันเลยทีเดียว และอย่างที่กล่าวไปส่วนหนึ่งของความสำเร็จมันก็มาจาก Honda Nova เนี่ยแหละ แน่นอนว่าจาก Nova S ที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามที่สุดแล้ว Honda ก็ต้องส่งทายาทออกมาทำการตลาดอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Honda
เบิ่งดีนะลูกเด้อ จำไว้ เห็นไหมเวลาทายรถประกอบอะไร เพิ่นจะไปเฮ็ดเป็นหนังเป็นหยังก็ได้ แล้วมันจะดึงออกไปดอกเวลานั่นนะ ถ้ามีก็ซื้อมาแต่งไว้ เขามักแนวพวกนี้จำไว้ เขาได้มาหลายๆพ่อศักดิ์บอกแล้วว่าอนาคตพ่อศักดิ์สิขายให้ทอทุนนี่เนี่ย เข้าใจไหม ขายให้ทอทุนเข้าใจไหมแต่ไปนำคือเก่าบ่ได้สนใจดอก แล้วนี่รถเฮานะครับได้มาหลายๆนะซื้อรถ มาไว้จักคันหนึ่งมาไว้ถ้าแต่ง แต่งเราบ่ได้ขับได้แค่อุ่นเครื่องครับ เอาไว้ไปแสดงหนัง แสดงหนังเข้าใจไหมแสดงภาพยนตร์ แล้วแต่คุณนะครับผมบ่ได้เกี่ยวเด้อ เข้าใจไหมเพราะว่าผมนี่สแต็กยาเราจักหน่อยนะ นี่คือยังรู้จักวะ นี่คือสะพานมิตรภาพ เข้าใจไหม เบิ่งไว้นะ คาวาซากิ เอช ทู อาร์ อ่า World Record สี่ร้อย กิโลเมตรต่อ in อ่า สองหก แล้วก็ second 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 hand มือสองหรือว่าอ่า September หรือว่าอะไรก็ช่าง เอช ดี นะ นี่คือสะพานมิตรภาพระหว่างรถแต่ละค่ายนะครับ จำไว้นะครับธงชาติจะขึ้นมาอยู่บนท้องถนนของสะพานตัวนี้นะครับนะ ถ้าพวกคุณยังคิดว่า อำเภอคุณเก่งเอามาใส่กันได้นะ ตอนฝึกซ้อมนะเดิมพันเลยออกสตาร์ทเลย กี่รอบกี่รอบหรือจับเวลาใส่กันเลยนะมีการจับเวลาใช่ไหมอ่าจำไว้นะ เห็นไหมครับจำได้ไหมครับแต่ก่อน <coughs> ผมเคยไปศึกษาดูงานเหมือนเดิม อยู่ที่ศูนย์นิสสัน นิสสันอีโคคาร์ออกมาถล่มกันก็คือง่ายๆว่าออกมาถมกันนั่นแหละแต่ก่อน จำไว้นะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมา เพื่อนพยายามจะแก้อยู่ตลอดนะ นะ ถ้ามั่นใจ อย่ามาทำให้ผมโมโห เอาไปขับซิ่งเลยโทรเข้าไปหาตำรวจก่อนเลยเดี๋ยวเพื่อนจะปิดถนนให้เหมือนวันที่ผมออกไป รถสอหอนั่นน่ะออกมาก่อนนะเพื่อที่จะเปิดทางนะ จำไว้นะครับนะคนสกลนครนะ นะอย่าทำเป็นเล่นนะ นะดูดีนะนี่ ผมเคยบอกแล้วใช่ไหมว่านี่คืออะไร นิ้วชี้ ชี้เข้าหาคนอื่นนี่คำสุภาษิตนะมึงตาย ชี้เข้าหาตัวเองกูรอด หมายถึงอะไรครับนั่นคือคำพิพากษา แต่ถ้าตรงนี้ล่ะ ดูดีนะครับ บอกว่าใครๆก็ทำได้อย่าลืมนะ นะยัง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 ไม่ได้พาไปดูใช่ไหมอ่าโอเค เดี๋ยวจะพาไปดู ตอนนี้ผมนอนสมาธิ หัวกะโหลกคนล้วนๆไม่ต้องส่งซิกนะ ทำเป็นรูปเมาส์แล้วบอกว่าคันหำคันหีไม่เอานะ อย่าทำนะบางที ผมเห็นผู้หญิงทุกวันนี้ ผู้หญิงกับผู้ชายเป็นของคู่กันแต่ผมมีคู่แล้วนะ จะมาเล่นแบบว่าได้ได้ชีวิตพวกกูมามันก็เอาลูกสาวกูไปที่ ไม่เอานะครับอย่าทำเป็นนี้อย่าทำอย่าทำเป็นแบบนี้นะนะ เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านหลังนี้ บ้านร่างทรง บ้านร่างทรงนะครับ บ้านร่างทรง อยู่ที่อุดรธานีนะ อยู่ที่อุดรธานีครับบ้านหนองบุ นะเดี๋ยวเขาสแกนพื้นที่ก่อนนะทั่วโลกก็ได้นี่ นะ แล้วทีนี้ จำได้ไหม ไล่ผมมาตั้งแต่นู่นนะหลินตันนะ บางทีผมก็ขี้เกียจคุยนะหลินตันนะ นะ การที่คุณโดนโดนไล่ออกแล้วนั่นน่ะ อย่ามีอำนาจมากเกินไปนะหลินตันนะ นะกับคนหมู่เยอะนะหลินตันนะ นะเล่นอะไรไว้ก็จงจำเอาไว้นะหลินตันนะนะ นะ เห็นไหมครับ
อะ
โอเคลูกเห็นไหมครับ
เล็บสวยไหม
สวยลูกเห็นไหมครับ ขนาดเด็กตัวแค่นี้ บางคนพ่อแม่บอกแล้วก็สอนไว้จำไว้นะลูกนะ
สวยค่ะ
ฟังเฉพาะคนที่พูดดีพูดตลก นะนี่คือบ้านร่างร่างทรงอยู่ที่อุดรธานี จำไว้นะครับนะของแท้นะหัวกะโหลกตรงจุดนี้นี่ อย่าลืมนะครับนะ ดีนะที่ผมไม่เขย่าอย่างนี้ อันนั้นแค่ชีพจรนะ จำไว้นะ เก่งให้ถูกที่ถูกเวลา อย่ามาเก่งกับคนที่เขาไปอยู่จริง คุกคลีตีมองอยู่กับตัวนี้ไม่ใช่ว่า จะมาคุยแล้วเอ้ยซ้ำนี่ เห็นไหมครับ ผมเคยท้าอยู่นะ ถ้าไม่มีเรื่องราวอยู่ที่สนามฟุตบอลนะผมไปนะ ผมเจอใครก็ได้ นะ โทษทีนะผมไม่ได้คุยนะ หลักฐานมีอยู่จริงรูปภาพทำตำหนิไว้ให้ด้วยนะ นะ แล้วทีนี้ถ้าจะพูดเรื่องการเมืองนะจำหน่ายจ่ายแจกนะ หลักฐานผมที่เอาออกมาส่งไปยังบริษัท Facebook นะก็คือช่องทางการทำมาหากินนะ ผมไม่ได้คุยนะ จำไว้นะครับนะ แล้วไล่มาตั้งแต่นู่นตำบลหนองบุ อยู่ที่อุดรธานีใครเป็นผู้บริหารจำไว้นะ ดูได้เลยครับ
ศูนย์บรรเทาทุกข์ผีวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอมีพี่ชายนะฮะ เป็นคนเล่นของเล่นของในที่นี้เนี่ยบางคนอาจจะนึกถึงของที่เป็นไสยศาสตร์คือเรื่องของสายดำนะฮะสายดำน่ะเล่นด้วยแต่ว่าในขณะที่มีสายดำเนี่ยนะฮะพวกคุณไสยต่างๆก็มีสายขาวด้วยสายขาวคือพวกของพุทธคุณนะครับคือไปเรียนมาเนี่ยมีสองอาจารย์เลยสายขาวเนี่ยจะเรียนกับพ่อปู่ฤาษีแล้วก็สายดำเนี่ยก็จะไปเรียนกับคนที่เขาทำของในด้านของสายดำเนี่ยนะฮะ เรียนเข้มครับแล้วก็มีวิ
แล้วทีนี้เรามาดูพ่อปู่ฤาษีเรา ถ้าท่านเคยรู้จักรุดกรุงสยามอยู่ตรงจุดนี้ท่านเคยไปดูหรือยัง ขออนุญาตคันหัวนิดหนึ่งนะ พระสงฆ์องค์เจ้าใส่ชุด พระฤาษีพระฤาษีได้เปลี่ยนแล้วคำบัญญัตินะการใช้ภาษาไทยนะจำไว้นะ นะจำไว้นะหลวงปู่พระฤาษีของเราอยู่ที่สกลนครมีจำไว้นะ นะ
วิชาจนกระทั่งเนี่ยเปิดสำนักนะฮะอยู่ที่สระบุรี แล้วก็มีคนเนี่ยเข้าออกสำนักเนี่ยตลอดนะครับก็จะมาปรึกษามีการทำของนะครับน้องสาวเนี่ยก็จะเห็นตลอดเวลาครับว่าพี่เนี่ยจะเหมือนมีอาการเหมือนคนของเข้าของขึ้นเนี่ยนะฮะ แล้วก็จะเหมือนกับมีคนสองคนอยู่ในร่างเดียวกัน สลับกันไปแบบนี้เนี่ยนะครับจนอยู่มาวันหนึ่งฮะคุณผู้ชมทางครอบครัวเนี่ยช็อกอย่างมากครับพี่ชายของเธอเนี่ยนะฮะเหมือนกับนั่งกรรมฐานอยู่ น้องเนี่ยเปิดเข้าไปเจอพี่เนี่ยอยู่ในท่านี้นะฮะแต่ว่าหงายหลังตึงไปหงายเหมือนอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วตัวแข็งเลย เขียวหมดเลยเสียชีวิต ทางครอบครัวสรุปครับว่าจริงๆแล้วพี่เนี่ยน่าจะโดนของหรือของตัวเองเนี่ยมันเข้านะครับของอาจจะเยอะไปในตัวนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยนะครับ ของที่เป็นวัตถุต่างๆน้ำมันพรายนะฮะมีเต็มไปหมดเลย ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนเพราะพี่เสียไปแล้ว ไปปรึกษาพระนะครับ พระบอกว่าพี่มีของเยอะมาก ควรจะเอาของเนี่ยไปลอยน้ำลอยยังไงเดี๋ยวก็ยังไม่หมดนะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับ วันนี้เราจะได้คุยกับน้องสาวที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ เธอมีชื่อว่าคุณเอ๋นะฮะพรทิพาช่างสกุลนะครับ จะมาปรึกษาเรากับเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยว่าสรุปแล้วเนี่ยนะฮะพี่เธอเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ เชิญพบกับคุณเอ๋เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าพูดมาได้นะ ในเรื่องของไสยศาสตร์นะ ช่างดีนะ อยู่ที่บ้านอีเลียนนะ จากการที่นายสอนทองธานีเนียมเหมือนเดิมแหละ ไปทำงานอยู่ที่นู่นลำปางแม่เมาะ บอกว่าโดนของเข้าของเข้าขี้หูดากกูนี่ ติดหีหอหีบสระอีหี จำไว้นะสอนทองธานีเนียมนะ คนที่โดนของเข้าจริงๆคืออะไร อยากเห็นไหมครับ อยากเห็นไหมเดี๋ยวจะได้ดูในคลิป YouTube ตัวนี้ นี่แหละคือของจริงครับลองมาแล้ว นะผมไม่ได้ขี้คุยด้วยซ้ำไปนะ ชักกระตุกมาแล้วนะ ทั้งไฟฟ้าช็อต ทั้งนั่งเก้าอี้ไฟฟ้านะโทษทีครับไม่ได้ขี้คุยแล้วก็ไม่ได้ขี้โม้ด้วย จำไว้นะ